บอกหนูมา บอกหนูได้เลย หนูสับสนจนจะเป็นบ้าอยู่แล้ว ที่พี่ว่าสองเหมือนพ่อหนูอ่ะ อธิบายมา นายเป็นคนสนิทพ่อฉัน ทำไมต้องหลบฉันด้วยอ่ะ ทำไมไม่เห็นเคยบอกเลยว่านายอยู่ที่นั่นวันนั้นน่ะ
ตอนนั้นผมไม่รู้จะอธิบายยังไงครับ
แต่นายอยู่ที่นี่มานานแล้วนะ นายมีโอกาสเป็นสิบเป็นร้อยครั้งที่จะบอกฉันเลย นายปิดบังอะไรอยู่กันแน่ บอกฉันได้บอกมาเลย
ไม่ได้ปิดบังอะไรครับ ผมแค่เป็นห่วงคุณ
ถ้าเป็นห่วงอ่ะ ก็บอกมาเลย บอกความจริงมา ทำไมนายถึงรู้หรอว่าฉันชอบอะไร ทำไมนายถึงสนิทกับไฟเตอร์อะ ทำไมนายถึงพูดอะไรหลายอย่างที่เหมือนกับพ่อฉันนะแต่ทำไมฉันอยู่ใกล้นายทุกครั้งฉันนึกถึงพ่อตลอดเลย บอกหนูมา บอกหนูได้เลย หนูสับสนจนจะเป็นบ้าอยู่แล้ว ที่พี่ว่าสองเหมือนพ่อหนูอ่ะ พ่อบอกมาได้เลยนะหนูรับได้ทุกอย่างเลยหนูเชื่อหมดเลย
อดทนนะลูก แล้วพรุ่งนี้ ปิ่นจะรู้ความจริงทุกอย่าง